ดับเบิลยู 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 ดอท s-amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ ร้อยเทวา ไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้จะนำเสนอยอดวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดอภินันโทแห่งวัดไร่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ วัตถุมงคลสุดขลังในคลิปนี้เป็นพระขุนแผน พระขุนแผนของหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยสร้างเพียงแค่รุ่นเดียว เป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวของหลวงปู่ผาด มีประวัติการสร้างซึ่งโอ้โหน่าสนใจมาก ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย จะพูดในที่นี้เป็นที่แรกปฐมเหตุก็คือว่าพระชุดพระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยจัดเป็นชุดพระผงในชุดหนึ่ง ซึ่งถ้ารู้ประวัติการสร้างการทำการเสกแล้วจะต้องบอกว่านี่เป็นของดีอีกชิ้นหนึ่ง ที่หลวงปู่ผาดท่านบรรจงเต็มใจสร้างเสกทำเอาไว้ เพื่อมอบเป็นสมบัติทิพย์เป็นของดีของวิเศษอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่งเลยอ่ะพระชุดพระขุนแผนของหลวงปู่ผาดเนี่ยมีสร้างอยู่ด้วยกันจำแนกว่าในชุดเป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นชุดพระเนื้อผงที่หลวงปู่ผาดท่านตั้งใจสร้างมาก มีสร้างด้วยกันเป็นพระขุนแผน พระขุนแผนเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นเคลือบเนื้อเคลือบ คือเนื้อผงวิเศษผสมปูน ปูนทนไฟประเภทที่ปูนเข้าไปทำเครื่องปั้นดินเผานะครับแล้วก็มาเคลือบ เนื้อเคลือบเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเนื้อเคลือบสีเขียว เคลือบสีเหลือง แล้วก็เคลือบสีชมพู แล้วก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณ พิมพ์เดียวกันเนี่ยเป็นเนื้อเคลือบและเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณผสมผงวิเศษเยอะแยะก็แบ่งเป็นสามสีด้วยกัน เหมือนเนื้อเคลือบเลยคือเป็นสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยที่ผมนำมาแนะนำให้ท่านในคลิปนี้จะบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดว่าใส่ผสมมวลสารอะไรบ้าง มีเนื้อผง เรียกว่าผงพุทธคุณก่อนดีกว่า จะได้ไม่งงนะครับ เนื้อเคลือบกับเนื้อผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณมีสีเหลือง มีสีดำใบลานนะ แล้วก็มีสีชมพู บางคนเรียกสีแดง เอาที่จริงเป็นสีชมพูนะครับ แล้วในชุดพระเคลือบผงเนี่ยก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่ง เป็นพระสมเด็จทรงเสือ ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรของหลวงพ่อปาน พระสมเด็จทรงเสือเนี่ยสร้างทำพร้อมกันกับพระขุนแผน เรียกว่าเนื้อหามวลสารเป็นแบบเดียวกันเลย พระทรงเสือนี่ก็จะมีเนื้อเคลือบ แล้วก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณอีกเช่นเดียวกัน สร้างทำไม่ได้เยอะนะครับ ทั้งพระขุนแผนเคลือบ พระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณ พระสมเด็จทรงเสือ พระสมเด็จทรงเสือ เอาผมพูดให้ฟังก่อน เพราะว่าหลายๆท่านไม่ทราบข้อมูล ผมนำแบบพิมพ์มาจากหลวงพ่อแงวัดเจริญสุข แห่งจังหวัดราชบุรี พระพิมพ์นี้เป็นสมเด็จทรงเสือเนี่ยนะ เป็นพิมพ์ที่หลวงพ่ออุ่นวัดตันกง ท่านก็เคยสร้างเคยทำแบบนี้เหมือนกัน ผมเอาแบบพิมพ์มาจากหลวงพ่อแง แล้วก็หลวงพ่ออุ่น เหตุที่สร้างเป็นอนุสรณ์สร้างสมเด็จทรงเสือกับพระขุนแผนเนี่ย เพราะณขณะนั้นผมมีเนื้อ มีผงพุทธคุณ มีผงวิเศษ มีผงทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อยู่เยอะ เมื่อมีผงเยอะแยะจากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์มากมายเนี่ย ก็จะรวบรวมทำพระผงสักรุ่นหนึ่งสักชิ้นหนึ่งอ่ะ ก็มาเป็นพระขุนแผนกับพระสมเด็จขี่เสือ พระสมเด็จขี่เสือเนี่ยเหตุที่ทำอ่าต้องอ้างอิงนิดนึงเพราะว่าได้รับผงวิเศษผงพุทธคุณแร่เขาพรมชะแง้แล้วก็เนื้อผงนางพันธุรักษ์ผงจินดามณีเนื้อผงวิเศษต่างๆจากเฮียมนตรีนี่ต้องขออนุญาตเอ่ยอ้างถึงหน่อยเฮียมนตรีเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออุ่นวัดตันกง สร้างวัตถุมงคลหลวงพ่ออุ่นไล่ตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกไปจนถึง พระกลิ่งไปจนถึงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับที่เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่ออุ่นได้รับความนิยมพระกิ่งรวมพุทธคุณล็อกกงล็อกเกต สมเด็จอะไรต่างๆเนี่ยเฮียมนตรีณขณะนั้นก็สนิทกับผมนะครับนับถือเป็นพี่เป็นน้องกันนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่กัน กับผมกับคุณอ้อยเนี่ยเฮียมนตรีเขาจะมีมวลสารเยอะแยะชอบเก็บวัตถุมงคล ชอบเก็บเนื้อพระมวลสารชอบ เก็บผงเหมือนกันเอาง่ายๆคนคอเดียวกัน นะเฮียมนตรีมาหาผมทีไรเนี่ยมาก็จะ แบ่งปันเนื้อหามวลสารกันผมก็ได้ชุดผงวิเศษหลวงพ่ออุ่นมาก็เลยคิดว่าได้มาเยอะพอสมควรแล้วก็สร้างเป็นการบูชาพระคุณหลวงพ่ออุ่นก็คือขอยืมแบบพิมพ์สมเด็จขี่เสือของหลวงพ่ออุ่นกับหลวงพ่อแงมาสร้างถวายหลวงปู่ผาดแต่ประทับหลังเป็นยันเกาะเพชรของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคทีนี้ผมจะเล่าเรื่องของพระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่ให้ท่านฟังมีรุ่นเดียวสร้างรุ่นเดียวของเสน่ห์หลวงปู่ผาดไม่ต้องทำเยอะทำรุ่นเดียวพอแต่เป็นรุ่นเดียวชนิดที่เรียกได้ว่าเด็ดขาดมากล่าสุดเนี่ยผมไปวัดไร่ท่านเจ้าอาวาสในตู้วัตถุมงคลนะครับมีพระขุนแผนของหลวงปู่ผาดวางให้เช่าบูชา ผมก็ถามว่าโหยังมีเหลืออีกเหรอ เจ้าว่าท่านก็บอกว่ามีแต่ว่ามีไม่เยอะแล้ว ผมบอกว่าเนี่ยดีมากนะพระขุนแผนรุ่นเนี้ยทั้งเนื้อเคลือบทั้งเนื้อผงดีมากท่านถามว่าดียังไงผมบอกอ้าวรอวัดขายให้หมดก่อนแล้วผมจะเขียนเล่าให้ฟังที่จริงก็จะเขียนนะแต่ไม่เขียนแล้วขี้เกียจก็จะเล่าให้ฟังเป็นคลิปดีกว่าเล่าให้ฟังเป็นเสียงเนี่ยแหละครับดีที่สุด อ่ะ ผงวิเศษว่าด้วยพระเนื้อผงก็จะต้องคุยเรื่องผงผงวิเศษที่ผสมสร้างที่เป็นพระขุนแผนทั้งหมด เป็นผงทางเมตตามหาเสน่ห์ทั้งสิ้นจำแนกเป็นสามส่วนนะครับหนึ่ง ผงวิเศษที่ขอให้หลวงปู่ผาดท่าน ลบ ถมทำเสกให้ตามตำรับตำราของท่าน สองผงวิเศษในส่วนที่ผมเก็บรวบรวมเอาไว้ผงที่ผมเก็บรวบรวมเอาไว้เนี่ยเยอะมากมีทั้งผงพลายมีทั้งผงพุทธคุณผงพระขุนแผนร้อยแปดวัดแล้วก็ผงทางพระยันเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์จำแนกว่ามหาเสน่ห์ขีดเส้นใต้เลยว่ามหาเสน่ห์อย่างเช่น ผงนางอกแตกจูงนางเข้าห้องห้าร้อยนางผงจากยันนะเข้าหาแล้วก็ผงในสัพพวิชาประสบเนตรทั้งหมดผงที่ลบถมตามตำราการสร้างการทำพระเมตตาพระมหาเสน่ห์พระขุนแผน ทั้งหมดเยอะบอกเลยว่าเยอะคุณจะรู้ได้ไงว่าเยอะผมพูดเนี่ยอ้าวคุณถ้ามีนะครับเนื้อไหนก็ได้แต่ที่ผมหยิบให้ดูเนี่ยเป็นเนื้อเหลืองเนื้อไหนก็ได้คุณลองหยิบกล้องมาส่องดูแล้วคุณก็จะเห็นว่าคล้ายๆเนื้อปูนพระขุนแผนหลวงปู่ผาที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะผมเรียกเนื้อผงพุทธคุณก่อนนะที่เป็นเนื้อปูนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เนื้อเคลือบอ้าวจำแนกอย่างนี้คุณลองส่องดู หยิบกล้องมาส่องดูคุณจะเห็นเนื้อหามวลสารเยอะแยะผงเยอะแยะมากมายเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่เลยนะครับแล้วก็ลอง สัมผัสดูน้ำหนักพระจะหนักจะตึงมือมากเนี่ยเป็นการใส่ผงใส่มวลสารใส่แร่เยอะน้ำหนักตึงมือคือหนักหนักอ่ะหนักเลยไม่ใช่ผงเปล่าๆปี้ๆและแม้พระที่เป็นเนื้อเคลือบเนื้อเคลือบทั้งหมดเนี่ย ตามปกติโรงงานที่เขารับทำทำเนื้อเคลือบเนี่ยเขาจะไม่ให้ใส่มวลสารใดๆเพิ่มเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาเอาไปปั๊มแล้วเอาไปเคลือบเอาไปเผาเนี่ยลงยาจะแตกแต่ผมขอใส่ผงพุทธคุณที่หลวงปู่ผาท่านทำผงพุทธคุณที่ผมเก็บรวบรวมเอาไว้ นะท่านก็เขาก็เมตตาเขาก็ให้ใส่นั่นแหละนะแต่ก็ใส่ไม่ได้เยอะมากแต่รับรองว่าใส่จนจุใจ เรียกว่าเขาเอาไปทดลองเผาแล้วเผาไม่แตกอะใช้ได้นะเนื้อผงเคลือบก็มีผงวิเศษเนื้อผงพุทธคุณนี่โหไม่ต้องห่วงเลยเยอะแยะครับผงส่วนที่หนึ่งหลวงปู่ผาดท่านลบท่านถมท่านทำเป็นผงวิปัสสนาอันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมขอให้ลบถมผงในด้านเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็ผงที่สองเป็นผงที่ผมเก็บรวบรวมเอาไว้นะผงที่สามคุณจะเห็นผงพลายอ่าขอประทานโทษพระขุนแผนด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นมีพลายด้วยแปลว่ามีผงพลายด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์ชาติมีครับมีผงพลายด้วยผงพลายที่ว่านี้เป็นการผูกจิตเรียกรูปเรียกนามการผูกจิตเรียกรูปเรียกเรียกนามเนี่ยถ้าท่านศึกษามาพอสมควรนะเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลการทำของวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องของความอันตรายหรือว่าเรื่องของภูตผีสางต่างๆแต่เป็นการเรียกรูปเรียกนามที่คล้ายๆพยนต์คล้ายๆการอัญเชิญจิตรูปนามจิตเจตสิกต่างๆเข้ามาประจุอยู่ในองค์พระเป็นการช่วยเหลือเฟื่อฟายผู้ที่มีวัตถุมงคล หมายความว่า ทางเสน่ห์นะถ้าว่ากันทางทางเสน่ห์จริงๆคุณพระรัตนตรัยช่วยได้จริงแต่ไม่รุนแรงไม่รวดเร็วเท่าเพราะว่าคุณพระรัตนตรัยเป็นไปในทางของอริยมรรคอริยบุคคลหมายความว่าไม่ได้เข้ามาในอยู่กามาวจรดังนั้นคุณที่จะผูกเอาไว้ในพระขุนแผนเนี่ยเป็นเรื่องของคุณเทพก็ดีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคุณรูปคุณนามผมไม่ใช่คำว่าคุณผีคุณพายหรอกเป็นคุณรูปคุณนามทางกามาวจรทั้งสิ้นคือเป็นคนที่ยังข้องเกี่ยวเป็นจิตเป็นพลังงานที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ในโลกียสุขอยู่โลกียสุขเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในโลกทั่วไปโลกทั่วไปมีมนุษย์ใช่ไหมครับมีสัตว์สัตว์สูงสัตว์ต่ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์เป็นสัตว์โลกแล้วก็ยังมีเทวดาในชั้นกามาวจรเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปเป็นนามเป็นเจตสิกที่ช่วยเหลือทางด้านนี้ในการออกแบบเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยก็นิยมทำเป็นรูปของที่จริงไม่ใช่พลายนะที่พนมมือไหว้เนี่ยทำเป็นรูปของเทวดาหรือว่าทำเป็นรูปของอุบาสกอุบาสิกาพนมมือไหว้พระ แต่ก็เรียกกันว่าพลายตามพระขุนแผนพลายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนั่นเจ้าตำรับเลยนะหลวงปู่ทิมท่านก็ใช้การผูกผูกรูปผูกนามผูกเชื้อผูกสายแบบเนี้ยแต่ว่าท่านบอกว่าก่อนท่านจะผูกทั้งหมดท่านบวชให้บวชให้ก็คือว่ามีฤทธิ์มีเดชแต่ว่าไม่ใช่ไปในทางเกเรมีฤทธิ์มีเดชเพิ่มขึ้นในการที่จะช่วยอำนวยอวยชัยช่วยในธุระปะปังของท่านที่มีวัตถุมงคลในบูชาก็ด้วยเหตุนี้แหละครับพระขุนแผนของหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยสร้างทำเพียงแค่รุ่นเดียวผมถึงบอกกับท่านเจ้าว่าวันนี้ของดีนะผมสร้างถวายทั้งหมดเลยถวายบูชาพระคุณหลวงปู่ผาดนะแล้วก็บูชาพระคุณท่านผู้เป็นเจ้าของผง มวลสารเจ้าของรูปเจ้าของนามเจ้าของเจตสิกต่างๆสร้างถวายทั้งหมดตรงนั้นละออก็เอาออกให้เช่าบูชานำปัจจัยรายได้ทั้งหลายทั้งปวงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดไร่ทีนี้ผมเล่าให้ท่านฟังว่าพระขุนแผนมีผงพุทธคุณมีผงทางเสน่ห์มีผงเก่ามีมวลสารสำคัญสำคัญต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสิ่งหนึ่งที่จะเล่าให้ท่านฟังเพิ่มเติมอันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าสำหรับผมถือว่าถ้าขาดเนี่ยขาดสิ่งเนี้ยการทำพระขุนแผนนะสำเร็จเป็นองค์พระได้ก็จริงแต่คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับผมใส่เอาไว้ที่พระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่แล้วท่านพลิกดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับพลิกดูด้านหลังยันที่คุณเห็นด้านหลังเป็นยันประธานคือยันจินดามณี ยันนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ท่านใช้หลวงพ่อทรงวัดสารดินใช้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพใช้ก็ยันห้านี่แหละเรียกง่ายๆเมื่อก่อนเรียกยันว่าวด้วยซ้ำนะยันว่าวคล้ายๆว่าวจุฬาแต่ที่จริงเรียกว่ายันห้าชื่อเพราะเพราะท่านชื่อว่ายันจินดามณี ยันนี้ได้เมื่อตอนพระสังทองไปเรียนมนจินดามณีสร้างเนื้อเอ้ยเรียกเนื้อเรียกปลาจากนางพันธุรักษ์หมายความว่ามนจินดามณีเนี่ยมีอยู่แล้วในยุครัตนโกสินทร์เพราะว่านิทานพระสังทองเนี่ยรอสองท่านแต่งในยุครัตนโกสินทร์แปลว่าพระมนจินดามณีรวมกับมนหรือว่าอักขระเลขยันคาถาต่างๆเกี่ยวเนื่องกับการเรียกรูปเรียกนามเรียกจิตเรียกใจมีอยู่แล้วในยุคปฐมรัชกาลรัชกาลที่สองรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยต้องมีอยู่แล้วไล่ไปจนถึงอยุธยาก็มีนะครับอ่ะ ยันจินดามณีนี่ยังไม่เท่าไหร่นะนะโมพุทธายะผูกเอาเป็นรูปพระพุทธเจ้านะในภัทรกัปนี้อันนี้รู้กันอยู่โดยทั่วไปพระยันที่ล้อมรอบยันจินดามณีอิสวาสุหัวใจไตรรัตนคมคือหัวใจพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็มีเร่งให้แรงด้วยนะมะพะทะคือแม่ธาตุนะนะมะพะทะแม่ธาตุแม่กรรมฐานทั้งหลายแล้วก็มะอะอุ ลงมาเป็นอักขระสุนะโมโลนี่คือหัวใจขุนแผนการสร้างพระขุนแผนจะต้องมีหัวใจขุนแผนนะถึงจะเรียกได้ว่ามีทั้งรูปมีทั้งนามมีทั้งเจตสิกมีความเข้มขลังสุนะโมโลนี่สำคัญนะครับก็ได้ใส่เอาไว้ในด้านหลังพระขุนแผนหลวงปู่ผาดเป็นที่เรียบร้อยแต่ยิ่งไปกว่านั้นขนาบข้างด้วยยันสะตัวสะม้วนโลกยันนี้เป็นยันที่หลวงพ่อทรงวัดสารดินใช้ สะม้วนโลกคือการม้วนเอาหัวใจของผู้คนทั้งหลายในโลกโอ้โหยิ่งใหญ่มากยันนี้สะม้วนโลกใส่เอาไว้สองข้างขนาบซ้ายขนาดขวาจึงรวมความว่าพระยันที่อยู่ด้านหลังพระขุนแผนของหลวงปู่ผาดวัดไร่โอ้โห รวมเมตตารวมมหาเสน่ห์รวมมหานิยมรวมมหาโภคทรัพย์ไปทั้งหมดทั้งสิ้นเลยแต่ที่ผมซ่อนเอาไว้เป็นกลเม็ดนี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนรู้กันเฉพาะสามองค์หลวงปู่ผาดหลวงนาละออแล้วก็ผมที่ผมซ่อนเอาไว้เป็นกลเม็ดท่านกรุณาดูที่ตรงกลางยันจินดามณีแล้วก็ขนาบซ้ายขวานี่คือยันนะเข้าหาสามกานะเข้าหาพระยันนะเข้าหานี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่เพียงใดหลายๆท่านที่เล่นเรื่องเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์จะต้องรู้อานุภาพ ยันนะเข้าหาเป็นอย่างดีดีไม่ดีจริงไม่จริงเก่งไม่เก่งแน่ไม่แน่อาจารย์ชุมชัยคีรีสุดยอดอาจารย์คฤหัสถ์แห่งสำนักตักกศิลาเขาอ้อศิษย์อาจารย์ทองเท่า ท่านสร้างพระขุนแผนเสด็จกลับท่านใส่ประทับยันนะเข้าหาที่ด้านหลังพระขุนแผนเสด็จกลับท่านทุกองค์ประทับหนึ่งกาอ่าหนึ่งกาพิมพ์ตื้นเขาเรียกว่าอะไรยันตื้นยันลึกแล้วแต่หนึ่งกาประทับเป็นสัญลักษณ์ว่านะเข้าหาเข้าหาใครเป็นในเรื่องเข้าหาใครเป็นประสบความสำเร็จ ผมผูกยันนะเข้าหา สามกาท่านเห็นไหมครับตรงกลางจินดามณียันจินดามณีหนึ่งกาขนาบข้างแขนซ้ายแขนขวาอีกสองกาข้างละกา รวมความเป็นนะเข้าหาสามกาไม่มี ไม่มีไม่มีใครทำแบบเนี้ยการผูกพยันเนี่ยไม่มีหรอกครับผมผมผูกเอาไว้แบบนี้เป็นกลเม็ดเคล็ดลับผมถึงบอกว่าพระขุนแผนหลวงปู่ผาดเนี่ยเป็นคนก็สมบูรณ์แบบอะแข็งแรงมีเลือดมีเนื้อแข็งแรงมีสติปัญญาดีถ้าเปรียบเทียบนะครับไม่ใช่คนกระเสาะกระแสะอ่าเป็นรูปเป็นร่างจริงเรียกขานวานใช้ได้จริงแต่กระเสาะกระแสะนี่แข็งแรงแข็งแรงด้วยเนื้อหามวลสารหนึ่งแข็งแรงด้วยพระเลขพระยันที่ผูกกำกับบังคับบัญชาเอาไว้อีกหนึ่งแข็งแรงด้วยพลังจิตตรานุภาพหลวงปู่ผาดวัดไร่อีกหนึ่งโอ้โหสามอย่างพอไหมอ่ะพอเถอะเพราะว่าสุดความสามารถแล้วทำได้สวยงาม พิมพ์ทรงก็สวยนะครับท่านดูพิมพ์ทรงสวยงามแบบโบราณสวยงามเข้มขลังแบบเนี้ยสุดความสามารถทั้งผมทั้งมวลสารที่มีอยู่และได้หลวงปู่ผาดท่านเสกกำกับอีกโอ้โหคุณ ไปเจอที่วัดไร่ตอนวางตู้ผมบอกโหนี่ของดีถามท่านเจ้าอาวาสผมขอเหมาได้ไหมท่านบอกโอ้ยอย่าเอาไปเลยพี่โยมพี่ เอานี่แหละแบ่งๆกันให้เขาเอาไปใช้ผมบอกนี่ของดีมากนะใครไม่รู้เออแต่จะว่าคนไม่รู้ก็ไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาพอรู้นะครับพอรู้หลวงนะละออาจจะได้บอกไปบ้างคนที่เขาพอรู้เขาก็ตามเก็บแล้วเก็บสบายหนึ่งไม่มีของเก๊ไม่มีของปลอมไม่มีเอาไปถอดทำให้เสียอารมณ์สองตอนค่าเช่าบูชาถูกมาก สามร้อยเองมั้งเนื้อเคลือบเนื้อธรรมดาจะสองร้อยถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้แพงแต่ว่าถ้าเทียบกับพุทธคุณเทียบกับอิทธิคุณแล้วสูงค่าเกินราคาที่สำคัญเลยคือเป็นพระขุนแผนรุ่นเดียวของหลวงปู่ผาดวัดไร่ไม่มีสร้างอีกแล้วสร้างรุ่นเดียวพอรุ่นเดียวให้จดจานจารึกไว้ในแผ่นดินรุ่นเดียวที่ทำทั้งทีก็ทำให้ขลังไปเลยเป็นที่กล่าวขวัญถึงแล้วใครมีก็ยินดีด้วยที่ผมนำมาให้ท่านชมในคลิปเป็นเนื้อสีเคลือบนะครับเคลือบเขียวเคลือบเขียวเนี่ยก็หมายใจเอาว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ด้วยคือนอกจากจะมีเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมก็ยังเหนี่ยวทรัพย์มีโภคทรัพย์เพิ่มเข้าไปอีกสีเขียวเป็นสีโฉลกของโชคลาภโภคสมบัติโภคทรัพย์ทำมาค้าขึ้นอยู่แล้วสีเหลืองผสมอะไรบ้างนอกจากที่ผมพรรณนาให้ท่านฟังก็มีผงพระลักษณ์หน้าทองแล้วก็ผงว่านดอกไม้ทองผสมด้วย รวมประมวลกันเป็นสีเหลืองผงพระลักษณ์หน้าทองมาจากไหนโอ้ผงว่านดอกไม้ทองเอามาจากไหนอ้าวผมไม่บอกแต่จะบอกว่าถ้าท่านดูคลิปในช่องของผมก็จะทราบว่าผงพระลักษณ์หน้าทองเอ่ยผงว่านดอกไม้ทองเอ่ยเนี่ยโหผมมีทุกวันนี้ก็ยังมีเลยนะครับยังได้แบ่งไว้ให้คนที่เขาคิดจะทำพระผงเลยถ้าต้องการขลังๆเฮี้ยนๆเนี่ยบางรายผมก็พิจารณามอบให้ไปเหมือนกันก็เรียกได้ว่าพระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยของดีจริงๆเป็นของดีที่หลงหูหลงตามานานเหตุที่หลงหูหลงตาเพราะว่าไม่มีใครรู้รายละเอียดข้อเท็จจริง ผมก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาพูดที่คลิปเนี้ยเป็นที่แรกแล้วก็หวังใจว่าพระเครื่องชุดนี้จะเป็นเพชรแท้เพชรดีที่เปล่งประกายรัศมีอีกต่อไปในอนาคตครับท่านชมคลิปแล้วโอ้อยากจะได้ไว้บูชาอาจารย์ชาติราชครูบอกดีก็เชื่อตามนะท่านเชื่อผมเถอะไม่มีอะไรปิดบังอำพรางไม่มีอะไรไม่ถูกต้องเลยของดีของจริงพูดถูกพูดตรงพูดเข้าประเด็นชั่วชั่วชั่วไม่ต้องแปลไม่ต้องมีนิทานอะไรกันเยอะแยะของดีจริงๆอยากได้บูชาทำอย่างไร ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อท่านติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกคลิปนี้คงจะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูบีทาวินาสันติสวัสดีครับ
ศัตรูบีทาวินาศ